อ้ายเฮ็ดประตูร้าง <laughs> ก็เลยได้มาซื้อ อั่น เขาเอิ้นอิหยังรึ ตัวล็อกประตูน่ะค่ะทุกคน เลยแล่นนำก้น แล้วเดี๋ยวสิไปซื้อแนวไปย่างบาร์บีคิวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้จะบอกว่าเป็นไข้ได้สามมื้อแล้วบ่สำบาย นางก็ไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน ขาดบ่ได้ และพอไปถึงที่ทำงานเนาะ อั่น งานหลายน่ะค่ะทุกคน เกือบแม่นนางขอหัวหน้าหยุดเนาะค่ะเนาะ นางก็เลยบ่ อั่น เพราะว่า อั่น งานหลายคัก เทิงเจ้าของเป็นไข้ บัดนี้หัวหน้าก็เลยให้ช่วยเฮ็ด อั่น อ่า เหรียญให้เราเฮ็ดช่วยเนาะ ให้เราสอนน่ะนะ เฮ็ดหงส์ เฮ็ดหงส์ใส่ เฮ็ดผักขนหนูเนาะจ้ะเนาะ ใส่ เอาใส่ อั่น ในห้องนะ เขาเจ้าบ่รู้อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นคู่แฟนกัน หรือว่าสามีภรรยาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ อาจจะมาโรงแรม บัดทีนี้ก็เลยเฮ็ดหงส์ให้มันดูสวยงามประมาณนี้นะ ปกติแล้วก็จะบ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่ บ่ทำให้สวย บ่ทำให้นั่น ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วนะ เฮ็ดทำความสะอาดเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ในโรงแรม ระหว่างที่รออ้ายเลือก เอ่อ กลอนประตูเนาะค่ะทุกคน คุยไปจ้ะ <laughs> บัดนี้บ่สำบายอยู่ แต่ว่าก็ต้องแต่ง แต่งหน้าแต่งตาเนาะค่ะเนาะ จากเป็นคนที่บ่เคยใส่ขนตาปลอม แล้วก็เริ่ม เริ่มมาติดขนตาปลอมจ้ะทุกคน ติดขนตาปลอมช่วงนี้ Right. ก็เลยต้องสวยไว้ก่อน <laughs> จะป่วยจะไม่สบายแค่ไหนก็ต้องมีขนตาค่ะทุกคน มีขนตาช่วงนี้เริ่ม ช่วงนี้เนาะ หน้าร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ คนมาโรงแรมหลายหลายค่ะทุกคน คนมาเที่ยวพาลูกพาหลานมาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวชายหาด เที่ยวทะเลเนาะจ้ะ อั่น นางก็ได้แต่เหลียวเบิ่ง <laughs> คนอยู่ติดทะเลแท้แท้บ่ได้ไปย่างทะเลเด้อค่ะทุกคน เอ้อ มื้อวานนี้ไปอยู่ ไปย่างเลาะกับอ้ายอยู่ หากบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิป บัดนี้ อั่น แล้วก็แวะกินดื่มเบียร์นั่นแหละ แก้วหนึ่งนะคะ ตอนอยู่ อยู่ นี่ก็เป็นนมนะคะทุกคน I have shopping แผนกยาค่ะทุกคน โอ้ย เจ็บไข้ได้ป่วยมานี่ก็ยากลำบากต้องรักษาตัวเองให้รอดปลอดภัยนะคะ แหล่งแอลกอฮอล์ค่ะทุกคน ขาดบ่ได้ อยู่ร้านอยู่ห้างนี่มันหลายเนาะค่ะเนาะ แอลกอฮอล์หลาย หลายแบบหลายแบรนด์ เยอะมาก แผนกเนื้อค่ะทุกคน โอ้ย คนมาร้านห้างนี่หลายเนาะ ของหมดแล้วจ้ะ นั่งตามหา เอ่อ ตับไก่ค่ะทุกคน หาตับไก่ I'm looking for liver, yeah, chicken liver.
I've not seen it the last couple of times we've been in.
ตามหาตับไก่ค่ะทุกคน มันไม่มีนะคะ มีแต่ตับ มีแต่ตับอย่างอื่น โอ้อ้ายซื้อสเต็ก นางบ่กินเนื้อเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ค่ะทุกคน ไป จ่ายตังค์มื้อนี้ซื้อน้อยจ่ายเอง เช็กเองค่ะทุกคน เช็กของเอง ปกติเราก็ไปให้หม้องเขาเช็กของให้เนาะจ้ะ เอาไปอาบค่ะทุกคน ไว้ นี่ผงซอสบาร์บีคิวค่ะทุกคน บ่เฮ็ดเบิดเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดมื้อลุนอีก เหลืออีกนะจ๊ะ สามีสุดที่รัก เอาเสื้อมาให้คลุมหัว คลุมหัวให้พร้อม <laughs> เอามือมาว่าซั้น เอาแก้วไวน์มาให้ คักบ่คะทุกคน คักอีหลีเดะ <laughs> พู้น เออ ห่วงเมีย ห่วงเมียย้านเมียหนาว นั่งอยู่หน้าเตาผิงนะคะทุกคน มื้อนี้บาร์บีคิวกันจ้า บาร์บีคิวกัน เป็นไข้ เป็นไข้ก็ไปเฮ็ดงานเด้อค่ะ เป็นไข้ก็ไปเฮ็ดงาน บ่ไปก็บ่ได้ บ่ไปก็เสียดายเงิน <laughs> บ่แม่นหยัง เสียดายเงิน โอ้ติ แต่แรกอ้ายก็บอกว่าหยุดงานบ่ หยุดงานซะ พักผ่อนอยู่บ้าน เสียดายเงินเว้ย นางก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เสียดายเงิน เลาก็เลย ก็เลยไป พอไปฮอดที่ทำงานแล้วงานเยอะมากค่ะทุกคน งานเยอะมาก ถ้านางไม่ไปนะ ก็สงสารเพื่อนเพื่อนร่วมงาน จะบอกว่าเป็นบาร์บีคิวครั้งแรกของปีนะคะ ก็เลยพากันล้างเตาล้างนั่นค่ะทุกคน พ่อบ้านเขาก็ล้างเตาก็ยังเห็นฟองน้ำอยู่ <laughs> นั่นล่ะค่ะทุกคน เป็นหยังนางคือบ่ให้อ้ายล้างถ้วย <laughs> บางอย่างเนาะค่ะเนาะ ภาชนะบางอย่างมันต้องได้ล้างเอง หรือว่าบางอย่างเอาเข้าเครื่องยัดเข้าเครื่องแล้วแล้วเลย แต่ว่าบางอย่างนี่ต้องได้ล้างเอง แต่ว่านางจะเป็นคนล้างนะคะ วิถีชีวิตบ้านนอกเมืองนอกเนาะค่ะทุกคน ยามมื้อแลงก็บาร์บีคิวจ้า ช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะ หน้าซัมเมอร์ใกล้แล้วค่ะ ทุกคนเริ่มใส่ขาสั้นกันแล้ว <laughs> แต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะ
In total,
แล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วมา
life work.
กินข้าวแลงนำ
In the next round, not only does a winning box
นางจ้ากับบาร์บีคิวไก่นะ
ten thousand pounds, you get the chance to double what you bank.
คะ มีข้าวโพดด้วย มี สลัดผักนะคะ มาเด้อจ้ามาแซ่บๆ